สวัสดีครับ ครับ พอดีเรามานะครับ งานขาวดำที่บุรีรัมย์ครับ แถวโนนดินแดง ก็มีอยู่ปราสาทหนึ่งที่ผมอยากไปนะครับ ก็คือชื่อว่าปราสาทโคกงิ้วหรือปราสาทบ้านโคกงิ้วเลยครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นอโรคยาหรือว่าจะเป็นปราสาทเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นที่อำเภอโนนดินแดงแล้วนะครับ นี่ครับ คนมาด้วยรับแล้วครับ ไม่ไกลนะครับเหลืออีก10 กว่ากิโลตอนนี้เรากำลังเข้าเขตอำเภอปะคำเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับเส้นบุรีรัมย์เนี่ยบู๊เตรียมแล้วครับ4 เลนไปจอสระแก้วแล้วครับ ตรงผ่านเขาช่องตะโกเนี่ย ฝากเด้อรัฐบาลชุดไหนก็ได้ครับ เขาช่องตะโกมาอันตรายครับ จัด4 เลนให้นะครับ เพื่อลดอุบัติเหตุเดินครับเด้อตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าตัวอำเภอปะคำครับ ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางอารยธรรมขอมครับ เห็นไหมครับ อุทยานประวัติศาสตร์นะครับ พิมายปางกูเมืองชัยภูมิ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับ เห็นไหมครับ ปราสาทศรีขอรภูมิ ระบุหมดเลยครับ เส้นทางนี้ครับเห็นไหมอารยธรรมเป็นเส้นทางครับ โอ้ไม่ได้ผ่านนานนะครับ
อีก 300 เมตร ใช้ช่องทางใดก็ได้ เพื่อเลี้ยวขวาและอยู่บนถนนหมายเลข 348
ถ้ามาจากทางฝั่งโนนดินแดงนะครับ ก็จะเลยตัวอำเภอไปประมาณ3 กิโลโดยประมาณนะครับ จะถึงตัวปราสาทก็อาจจะยุ่งยากนิดหน่อยครับ แต่เข้ามาในวัดก็คือนะครับ ก็จะเข้ามาได้จักพักก็จะเห็นกุฏิพระเยอะๆก็หักขวามาครับ ตอนนี้เราก็มาแล้วครับนี่ เห็นตัวปราสาทแล้วครับนู่นทางที่ลงมาคือวัดโคกงิ้วครับก็ลงมานี่ครับ ลงมานี่ก็นี่ครับลานของ ปราสาท นะครับบ้านโคกงิ้วครับนี่ ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วครับ ตัวปราสาทนะครับสมบูรณ์เลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยครับ เมื่อก่อนเนี่ย น่าจะเป็นอโลคยาครับ นะครับสร้างสมัยพุทธศตวรรษที่18ครับนะฮะ ยุค ศาสนาพุทธนะครับเขาเรียกว่าพุทธ มหายานอะไรพวกนี้แหละครับนะครับ โบราณสถานปราสาทโคกปราสาทครับชื่อเก่าหรือว่าปราสาทโคกงิ้ว บ้านโคกงิ้วตำบลปะคำอำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ครับโบราณสถานปราสาทโคกปราสาทหรือปราสาทโคกงิ้ว ตั้งอยู่ภายในวัดโคกงิ้วนะครับ อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เป็นศาสนสถานประจำสถานพยาบาลหรืออโรคยาศาลที่พระเจ้าชัยวรมันที่7นะครับช่วงพ.ศ. 1724 ถึง 1763 ครับโปรดให้สร้างขึ้นในดินแดนของพระองค์แผนผังของโบราณสถานประกอบด้วยปราสาทประธานตั้งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงใต้ของปราสาทประธานเป็นที่ตั้งของวิหารหรือบรรณาลัยล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว มีประตูเข้าออกด้านหน้าเพียงด้านเดียวมีซุ้มประตูทางเข้าหรือโคปุระอยู่ทางด้านทิศตะวันออก นอกกำแพงแก้วทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปราสาทเป็น สระน้ำครับ จากการขุดนะครับแต่งในงบประมาณ 2554 พบโบราณวัตถุสำคัญหลายประเภทเช่น ทับหลังสลัก ภาพคชลักษณ์มีศิลปะคลังปาป่วนตอนต้นเสาประดับกรอบประตู ประติมากรรมรูปโพธิสัตว์วัชระปาณีทรงครุฑนะครับนอกนั้นยังมีเครื่องมือเครื่องใช้และภาชนะดินเผาอีกจำนวนหนึ่งครับกรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียน นะครับปราสาทนะครับเล่มที่100ตอนที่36ครับ นะฮะ นู่นครับป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน มีกองศิลาแรงกองหินนะครับที่ตัดมาแล้วอาจจะขึ้นรูปหรือว่าเข้าไม่ได้หรือว่ายังหาจุดไม่ได้ครับ เห็นร่องรอยรูที่รากมาไหมครับหรือว่าเพื่อจะเข้านี่น่าจะเป็นใบเสมาเก่าหรือเปล่าผมว่าไม่แน่ใจครับ นะฮะ ไปครับเรากำลังจะเข้าไปกัน ปราสาท ใกล้เคียงกับคล้ายๆปราสาทคอนบุรีเลยนะครับ นะฮะ ฝั่งขวามือผมนี่ก็คือยอดนะครับ ยอดนะครับยอดเจดีย์นั่นแหละครับนะฮะ นี่คือด้านข้างฝั่งซ้ายมือหลังจากเดินเข้ามาครับ อันนี้คือด้านขวาครับ ก็จะมี หน้าต่างนะครับ หน้าไหลทั้งสองด้านเลยนะครับ หลังจากที่เดินเข้ามาผมจะให้เห็นด้านหลังตอนนี้ลุงกำลังหันหลังให้องค์พระประธานอยู่นะครับแต่ให้เห็น ด้านหน้าที่เข้ามาครับขวามือนี่ก็ น่าจะเป็นนาที่บอกครับเป็น อีกหนึ่งห้องนะครับหรือว่าเป็นห้องประกอบพิธีครับนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันครับห้องประกอบพิธี นี่ครับด้านในก็เป็นห้องโล่งๆครับแล้วก็มี <coughs> กำแพงสี่เหลี่ยมนะครับ ที่บอกเหมือนที่เขาบอกว่าเป็นกำแพงแก้วรอบนั่นนะครับ นะฮะ จากห้องประกอบพิธีครับนะโดยประมาณนะครับโดยการสันนิษฐานนะครับ ก็มาตัวนี้ก็จะเห็นทับหลังจำลองครับ สลักภาพคชลักษมีนะครับเป็นศิลปะลพบุรีนะครับ ศิลปะลพบุรีนะครับก็คือศิลปะเขมรในประเทศไทยนะเขาระบุไว้เลยนะครับเป็นศิลปะ เขมรในประเทศไทยนะครับ ช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-17 ครับพบจากการขุดนะครับแต่งภายในนะครับบริเวณนะครับปราสาทโคกงิ้วอำเภอประคำนี่เลยนะครับปัจจุบันนะครับ ทับหลังนี้อยู่ที่ พิพิธภัณฑ์นะครับ สถานแห่งชาตินะครับอำเภอพิมายครับนี่ เราไปด้านซ้ายแล้วนะครับเมื่อให้เห็นทับหลังจำลองกับห้องประกอบพิธีแล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นศิวลึงนะครับโดยสันนิษฐานนะครับตัวนี้ ก็น่าจะเป็นศิวลึงครับนั่นหันหน้าเข้าองค์ประธานก็คืออยู่ขวามือครับ นี่ครับยอดปราสาทนะครับ ก็ ที่เห็นเป็นยอดเนี่ยล่าสุดที่ปราสาทศรีขอรภูมินี่ก็ จะตกแต่งประมาณนี้แต่ดูครับเป็นหินล้วนๆนี่คงหนักสุดๆครับแต่นี่คงโค่นลงมาแล้วครับนี่ นะฮะก็ดูครับนู่นยอดปราสาทนะครับปราสาทองค์ประธานนะครับ ก็คือ หักตามกาลเวลาหล่นมาก็เก็บไว้ตรงนี้นะครับ นี่องค์ประธานแล้วครับองค์กลางครับตั้งนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันครับ เราขึ้นไปแล้ว ด้านในก็ไม่มีอะไรครับ ก็อาจจะมีกลิ่นขี้ค้างคาวหน่อยขี้ค้างคาวนะครับ ก็อาจจะมีคนมาไหว้ครับขออนุญาตนะครับลูกหลาน นะครับ นี่ครับ นู่นครับ รูปทรงครับ อันเดียวกันเลยครับผมดูก็คือคล้ายๆกับ ปราสาทอโรคยาที่ปราสาทคอนบุรีเลย นู่นครับด้านนอก เดินมาหลังปราสาทนะครับให้เห็นกำแพงแก้วครับ อันนี้กำแพงด้านหลังนะครับด้านหลัง อันนี้คือด้านข้างครับด้านทหารหน้าออกก็คือด้านขวามือครับที่มี ห้องประกอบพิธีนะครับแล้วก็มีทับหลังจำลองครับ นี่ด้านซ้ายครับทหารหน้าออกครับอยู่ด้านซ้ายมือ ครับเห็นไหมครับ เป็นศิลาแรงนะครับเป็น ศิลาแรงล้วนๆเลยครับ นะครับ ก็ถ้าพุทธศตวรรษที่16 17เนี่ยก็โหพันปีได้ครับ ด้านบนครับ ผมอยู่ที่องค์ประธานครับ ด้านข้างขององค์ปราสาทหันหน้าออกคือด้านขวามือ ครับปราสาทนะครับ องค์ประธานนะครับ ครับด้านหลังจะถูกปิดนะครับ นะฮะ เป็นประตูหลอกครับถ้าตามความเชื่อนะครับหรือว่าตามที่ไปดูมา ครับเข้าด้านหน้าได้ด้านเดียวครับ ศิลาแรงครับอายุนับพันๆปีครับ ด้านข้างครับถ้าหันหน้าออกก็คืออยู่ซ้ายมือครับอยู่ด้านซ้าย นะครับด้านข้าง ก็เป็นประตูหลอกเหมือนกันครับ หัวใจของปราสาทก็คือนะครับ สิ่งที่สวยงามก็คือ ทับหลังครับ จุดทับหลังตรงนี้ก็คือ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ทับหลังของคชสารนะครับนั่นตัวนั้นนะครับ ก็อยู่ที่พิมายแล้วนะครับ ก็มีแค่อันจำลองด้านข้างให้ดูครับ ตรงนี้ก็หายไปแล้วนะครับ ปราสาทนี่อย่างที่ผมบอกว่าอโลคยาเนี่ยคล้ายๆกันกับปราสาทคอนบุรีเลยครับ แล้วก็จะมีทางออกอยู่ขวามือนี่อีกทางหนึ่งครับนี่ ที่เป็นอันนี้ครับนี่ ครับตอนนี้ผมออกมาอยู่ด้านข้างแล้ว นะครับ ศาลนะครับปู่ย่าตายาย ที่ข้างปราสาท ต้นไทรใหญ่ครับ ครับผมเมื่อออกมาครับนี่ หลังจากที่ออกมาจากนู่นเราก็ไปไหว้ศาลตายายครับ ผมมาอยู่ด้านขวามือที่หันหน้าเข้าปราสาทครับ ขวามือนี่ก็จะเป็นบาลายครับ นะครับ หรือว่าบ่อน้ำนะครับ ผมให้สังเกตนะครับ บาลายหรือว่าบ่อน้ำเนี่ยหลายๆที่เนี่ย นะฮะ น้ำไม่แห้งครับ น้ำต้องมีใช้ตลอดปีครับเขาถึงได้ สร้างปราสาทหรือสร้างอโลคยาไว้ครับ นะครับถ้าให้ดูนี่ มุมขวามือแล้วมองไปก็ตรงนี้ครับ อย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างมาว่าอโลคยาของปราสาทโคกปราสาทหรือปราสาทโคกงิ้วเนี่ย คล้ายกันกับปราสาทคอนบุรีเลยครับ น่าจะเป็นเส้นทางอารยธรรมเดียวกันครับ สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ครับ ครับพอดีก่อนกลับเนาะ นะครับ ก่อนกลับ ป่ามาเข้าห้องน้ำครับที่นี่ผมก็หาพิพิธภัณฑ์เขาว่ามีพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็มีพระพุทธรูปมีอะไรที่ขุดได้ บางส่วนก็อยู่ที่วัดโคกงิ้วแหละแต่ผมไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนครับ แต่ว่าช่วงที่รอป้าเข้าห้องน้ำครับ ฮะมันต้นอะไรครับนี่ หน่วยก็คือหน่วยส้มโอครับ แต่ว่าทำไมมันออกสีนี่ครับ ต้นใหญ่เลยครับ อยู่สองต้นติดกันครับนี่ครับ ที่วัดโคกงิ้วครับปะคำบุรีรัมย์เนี่ยครับ ใครพอรู้เบิ่นครับ ว่ามันคือต้นอะไรลูกอะไร ไกลๆเลยครับ นี่อีกมุมนึงครับ ก่อนกลับครับนี่ ก็เหมือนเดิมครับ อาจจะเป็นปราสาทเล็กๆอโลคยาเล็กๆครับ ก็ฝากกดไลค์ครับ กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยครับ เพื่อจะ หาเขาเรียกว่าหาปราสาทเก่าเมืองเก่านะครับ หรือว่า ออกแคมป์ออกพักผ่อนนะครับสำหรับ EP นี้ครับ สวัสดีครับ